สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ได้ใจคนทั้งประเทศไปเต็มๆ สรยุทธฝากถึงน้องเตย สรยุทธ ทนไม่ไหวฝากถึงน้องเตยหนูน้อยสี่ขวบ นั่งล้างจาน เลี้ยงยายตาบอด ได้ใจคนไทยไปเต็มๆ จากกรณีนางสาวพัชริน เอสตีหรือครูอุ้มอายุ สามสิบสี่ ปี ครูโรงเรียนบ้านมะขามทันตะวัน ตำบลตาเสา อำเภอห้วยราช จังหวัดบุรีรัมย์ โพสต์คลิปลง ติ๊กต็อก ขณะไปบ้านนักเรียน น้องเตยอายุ สี่ ขวบ นักเรียนชั้นอนุบาลสอง พบว่ากำลังนั่งล้างจาน พร้อมบรรยายชีวิตของน้องที่ต้องดูแลย่าของตัวเอง วัย หกสิบแปด ปีที่ตาบอดทั้งสองข้างตามลำพัง เพียงข้ามคืนมีผู้เข้าชมคลิปถึงกว่า สิบ ล้านวิว และมีคนสนใจสอบถามหาข้อเท็จจริง และอยากช่วยเหลือน้องเตยเป็นจำนวนมาก จนกระทั่งผู้สื่อข่าวเข้าไปตรวจสอบ พบว่าเรื่องดังกล่าวเป็นเรื่องจริง ต่อมาได้มีหลายหน่วยงาน ทั้งในอำเภอห้วยราช พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ พมจ สาธารณสุขอำเภอห้วยราช ตำรวจสภ.ห้วยราช นายกอบต.ตาเสา พัฒนาชุมชนบุรีรัมย์ รวมถึงภาคีเจ็ดภาค เข้าไปเยี่ยม นำสิ่งของเครื่องใช้จำเป็นไปมอบให้เป็นจำนวนมาก เบื้องต้นสาธารณสุขอำเภอได้พานางเสาย่าของน้องเตยไปตรวจดวงตาที่โรงพยาบาลห้วยราช เนื่องจากตาข้างขวาของนางเสายังพอเป็นแสงเหมือนม่านน้ำ ส่วนตาข้างซ้ายบอดสนิท หากพบว่ายังพอมีหวังที่จะรักษาหาย จะส่งไปรักษาต่อทันที เพราะที่ผ่านมานางเสาไม่เคยไปหาหมอตั้งแต่ถูกลูกมะพร้าวร่วงใส่หัวเมื่อปี หกสี่ ทั้งนี้จากการตรวจสอบบัญชีธนาคารของนางเสาพบว่ามีเงินเข้าบัญชีแล้วประมาณ หนึ่งล้านบาท นางเสาถึงกับตกใจว่าในชีวิตไม่เคยมีเงินแสนมาก่อน จึงบอกกับเจ้าหน้าที่ไปว่าพอแล้วเห็นใจคนบริจาคสำหรับแนวทางการช่วยเหลือสองย่าหลานเบื้องต้น อบจ.จังหวัดบุรีรัมย์จะตั้งงบปรับปรุงบ้านให้จำนวนเงิน แปดหมื่น บาท งบของพมจ.อีกประมาณ หนึ่งแสน บาท เพื่อนำมาซ่อมแซมบ้านให้พออยู่ได้อย่างปลอดภัย สำหรับกรณีที่มีคนเสนอว่าจะส่งเสียให้น้องเตยเรียนจนจบปริญญาตรี สอบถามครูอุ้มแล้วทราบว่ามีคนติดต่อมาจริง ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว แต่เงียบหายไปยังไม่มีการยืนยันอย่างแน่ชัด ด้านสรยุทธ สุทัศนจินดา อ่านข่าวน้องเตยในรายการเรื่องเล่าเช้านี้ วันที่ สิบสาม มิถุนายน หกหก แล้วบอกกลางรายการ ขออนุญาตครูอุ้ม ถ้ายังไม่ยืนยัน ผมขอใช้สิทธินั้น จะดูแลเรื่องการศึกษาของน้องเตย ปริญญาเอกเลยก็ได้ ถ้าน้องเรียนไหว ขออนุญาตให้ทีมข่าวบุรีรัมย์ไป อยากให้การศึกษาจริงๆ ผมขอโอกาส เรียนปริญญาเอกก็ได้ ถ้าอยากเรียน ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิวขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ